สวัสดีครับ วันนี้ Nawat เค ดับเบิลยู นะครับจะมาสอนวิธีการทำปก YouTube แบบนี้ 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 แบบนี้นะครับ ทั้งหมดที่คุณเห็นเนี่ย สังเกตไหมครับว่าตัว character หลัก หรือว่าตัวพูดง่ายๆตัวพิธีกรอ่ะก็จะมีขอบตามตัวเป็นสีขาวๆใช่ไหมครับอ่าซึ่งมันเกิดจากการตัดแบบละเอียดเนียนๆเลยนะครับ โดยใช้ Pen Tool แต่ว่าจริงๆแล้วอ่ะเราต้องการให้คนมันเด่นแค่นั้นเอง เพื่อที่จะให้คนรับรู้ได้ว่าเออคนเนี้ยเป็นพิธีกรนะ คนเนี้ยประจำช่องนี้นะ คนเนี้ยมาพูดเกี่ยวกับเรื่องนี้ในช่องนี้นะอะไรเงี้ยนะครับ เราก็เลยต้องการให้ขอบให้ใส่ขอบให้คนให้มันคนมันเด่นหน่อยนะครับ เพราะฉะนั้นไม่ต้องไม่จำเป็นที่จะต้องใส่ขอบให้เนียนก็ได้นะครับ ในเวอร์ชันนี้ผมเลยมาสอนในเวอร์ชันของคนขี้เกียจนะครับ มี สอง โปรแกรมนะครับ ใครที่ยังใช้ไม่ค่อยเป็นทำตามไปก่อนนะครับ และคอมเมนต์เข้ามาได้ถ้าชอบวิธีการสอนของผม ผมจะมาสอนรายละเอียดเพิ่มเติมของทั้ง สอง โปรแกรมนี้คือ Illustrator และ Photoshop ให้นะครับ เริ่มต้นจากโปรแกรม Photoshop ก่อนเลยนะครับ เราจะมีทั้งหมดอยู่ สาม อย่างนะครับ จากตัวอย่างที่ผมขึ้นมาหลาย ๆ ช่องให้คุณเห็นเมื่อกี้ มันจะมีทั้งหมดอยู่ สาม อย่างก็คือ Background สอง ตัวคน สาม ตัวหนังสือนะครับ ผมจะทำ Background แล้วก็ตั้งค่าหน้าปก YouTube จากใน Photoshop แล้วก็ทำตัวพิธีกรจากใน Photoshop นะครับ แล้วก็ไปเปลี่ยนย้ายทั้งสองอย่างเนี้ยไปใน Illustrator นะครับ เพื่อใส่ขอบนะครับ และก็สุดท้ายทำตัวหนังสือเริ่มต้นนะครับ ผมหาภาพก่อน หาภาพ ภาพฟรีผมได้มาจากเว็บนี้นะ ผมโหลดมาแล้วแหละนะครับ ภาพฟรีเนี่ยนะ คุณจะไปหาภาพฟรี คุณก็คีย์ใน Google หรือว่า เอ่อถามใน YouTube ได้มันมีหลายเยอะแยะนะครับ ภาพฟรีอ่ะผมจะทำเกี่ยวกับช่องการลงทุน คุณต้องคิดก่อนว่าเออช่องคุณเกี่ยวกับอะไร แล้วก็รายการคุณเนี่ยนำเสนออะไรนะครับ คุณก็หา background มาให้เพื่อมันให้มันเข้ากับสิ่งนั้นๆนะครับ ของผมเกี่ยวกับการลงทุนแล้วก็เรื่องไอเดียนะครับอ่าแล้วก็คนที่เป็นผู้นำเสนอก็ตัวผมเอง ผมก็ใส่ตัวผมนะครับอ่ายืนว้าวๆอยู่ตรงเนี้ยนะเออเดี๋ยวจะสอนวิธีการตัดตัวแบบง่ายๆ เอามาใส่ใน background นะครับ ซึ่งตอนแรกมี background อยู่อันเนี้ยนะครับ เปิดขึ้นมานะ แต่ตั้งค่าหน้ากระดาษตั้งยังไงล่ะ ตั้งค่าหน้ากระดาษยังไม่ได้สอนเลยใช่ไหมอ่ะผมไปเปิดที่ไฟล์แล้วเลือก new นะครับ แล้วก็เลือก นี่ หนึ่งเก้าสองศูนย์คูณหนึ่งศูนย์แปดศูนย์ นะครับผม แล้วก็กด create ได้เลย นะ จากนั้นเนี่ยมันก็จะขนาดเท่ากับ สิบหกต่อเก้า นะ จากนั้นเราก็เอาภาพที่เราโหลดมา ภาพที่เราโหลดมา ดึงลงมา ปัง อย่างนี้นะครับ จากนั้นกด Alt กด Shift นะครับ อ่า เพื่อที่จะขยายให้มันเต็ม ถ้าภาพมันไม่เต็มนะครับผม กด Enter นะ แล้วจากนั้นภาพคนล่ะ ภาพคนเอามายังไงนะครับ นี่มันเป็นภาพนี้อยู่แล้วนะครับ ผมดึงมา ใส่ในหน้าต่างนี้นะครับ อ่า ปรับ opacity ตรงนี้เพื่อที่จะทำให้เราเห็นว่า background เป็นยังไง ตัวคนถ้ามาซ้อนทับแล้วเป็นยังไงนะครับ อ่า แล้วผมควรจะย่อหรือขยายตัวคนให้เล็กกว่านี้ดีไหม ผมว่าดีนะ เพราะว่าตัวคนตอนนี้มันทับหลอดไฟไปนิดนึงนะครับ ผมกด Ctrl T นะครับ แล้วก็ย่อลง ย่อลงมา ตอนนี้ใช้ Photoshop เวอร์ชันสองพันยี่สิบ นะ มันก็เลย ไม่ต้องกด Shift เพื่อที่จะล็อกสเกลนะครับผม อ่ะ อ่ะ ตัวผมสักประมาณนี้พอนะครับ แล้วก็เลื่อนปรับ opacity เป็นร้อย เพื่อที่จะไปลบขอบ ที่มันเป็น background ที่เราไม่เอาเนี่ย ลบออก โดยใช้ยางลบกด E เป็น eraser นะครับผม กดตัวลอลิงนะครับ เพื่อขยายให้ eraser เราใหญ่ เราจะได้ลบแบบเร็วๆได้นะครับผม แต่ทีเนี้ยขอบมันฟุ้งไง ขอบมันฟุ้งเราก็ไปปรับตรงนี้จาก hardness ห้าสิบสี่ ให้เป็น hardness สัก เก้าสิบ หรือ แปดสิบเก้า อะไรแล้วแต่เรานะครับ ขอบมันจะได้ไม่ฟุ้งเกินไป นะครับผม อ่า ลบลบแบบ อันนี้แบบคนขี้เกียจไง เวอร์ชันอย่างที่บอกไว้ที่หน้าคลิปอยู่แล้วนะครับ เวอร์ชันคนขี้เกียจ เราไม่จำเป็นต้องใช้ Pen Tool ในการมาตัดขอบให้เนียนนะครับ อ่า จากนั้นกดบอใบไม้ครับ เพื่อย่อลงซะหน่อยนะครับ แล้วก็ไปปรับ hardness ให้เหลือสัก ห้าสิบ นะครับ เพื่อให้ขอบฟุ้งซะหน่อย ถ้าเราจะลบใกล้กับ ตัวแบบของเราแล้วเนี่ย นะ hardness ต้องฟุ้งซะหน่อยนะครับผม ในที่นี้ต้องดูขนาดของ ยางลบด้วยนะ ถ้าขนาดยางลบเล็ก hardness ก็ต้อง ฟุ้งเยอะหน่อยนะครับผม โอเค เรียบร้อย ผมจะไปใส่ขอบในโปรแกรม Illustrator เดี๋ยวไปดูกัน เปิด Illustrator มากดไฟล์ กด Open นะครับ ภาพที่เราเซฟไว้ล่าสุด นะครับ หามา นี่เป็นภาพนี้นั่นเองนะครับ อ่าซูมเอาออกมาหน่อยดิ ซูมเอาออกมา นี่เราจะเห็น artboard เนี่ยมันใหญ่กว่าภาพเรา เพราะฉะนั้นเราต้องทำให้ artboard ของเรา มันขนาดเท่ากับภาพของเรา ซึ่งเป็น สิบหกต่อเก้า เวลา Export ออกมาแล้ว มันจะได้ขนาดเท่ากับภาพของเราเป๊ะๆเลยนะครับ นะวิธีทำ ง่ายๆ กดตามเลยไม่ต้องคิดอะไรมาก Shift O นะครับ แล้วก็ลาก จากเส้นประเนี่ย มา ให้แนบชิดกับภาพของเรา เส้นประสี่ด้านเนี่ยนะครับผม แนบชิดกับภาพของเรา จากนั้นนะครับ กลับไปที่ selection tool หรือกด V ก็ได้นะครับผม แล้วก็กด B อ่า ถ้าใครเจอปัญหานี้กด B เป็น brush tool แล้วไม่ไม่เป็น brush มันขึ้นว่าต้องห้ามอย่างเงี้ย ต้องห้าม ห้ามอะไร ห้ามห้ามใช้ ก็ไปที่เครื่องมือ brush tool ที่เป็นกระป๋องใส่พู่กัน ถ้าไม่เจอไปที่ Windows แล้วเลือก brush ตรงนี้นะครับ อ่ะผมเจอผมกดตรงนี้แล้วกันนะครับ แล้วก็มาเลือกตรงที่เป็นกองหนังสือตั้งๆล้มๆอย่างเงี้ยนะ เลือกตรงกดเข้าไปเลยแล้วเลือก Artistic นะครับ เลือก Artistic Calligraphic นะครับ กดเข้าไปนะ แล้วผมก็มาเลือกว่าผมจะเอา brush แบบวงรีหรือวงกลม ผมเลือกวงกลมแบบ อันนี้ละกันขนาด ten point round ลองวาดดูดิ เอ้ย พอจะมองเห็นไหมทั้งเพราะ background เรามันก็ขาวๆอยู่เนาะ เออ พอจะมองไม่ค่อยเห็นนะครับ ผมขอเปลี่ยนสีก่อนแล้วกัน อ่า ดับเบิลคลิกตรงนี้นะครับ อ่า เปลี่ยนสีเป็นสีดำ แล้วก็ลองวาดดูซิ อ่า มีข้อนิ้วมีอะไรด้วย ลองวาดดู ลองวาดดูนะ สังเกตนะ เดี๋ยวผมลองปล่อยเมาส์ก่อนนะ เห็นปะพอเวลายึกๆตรงข้อนิ้ว เห็นปะพอปล่อยเมาส์แล้วมันเนียนเลยอะเออ แต่มันเนียนเกินไป ผมอยากจะให้เห็นตรงข้อนิ้วด้วยทำยังไงดี ไปที่ดับเบิลคลิกนะครับ ที่ Paintbrush Tool ดับเบิลคลิกเนี่ยก็จาก Smoothness สามสิบ เนี่ย เราเลื่อนเป็นสัก ประมาณ สิบ หรือ แปด หรือแล้วแต่เราเลยนะครับ หรือ ศูนย์ ถ้า ศูนย์น่ะมันจะยึกยือเกินไปนะ เพราะมือเราไม่นิ่งไง อ่า ปึ๊บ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  นี่เป็นข้อนิ้วนะครับ อ่ะ หยุดสักประมาณนี้ก่อน เอ้ย เห็นปะได้ ได้แล้ว นะครับ อ่ะ ต่อเลย ต่อ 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 นะครับ คือเส้นนะไม่จำเป็นต้องชิดคนก็ได้นะครับ ทำยังไงก็ได้ให้มันเหมือนมันเป็นการเน้นว่าเอ้ยไอคนนี้เป็นพิธีกรของรายการนี้นะของช่องนี้นะเออเพราะฉะนั้นเส้นเนี่ยไม่จำเป็นต้องเนี้ยบแค่ให้มันเป็นเส้นขอบเพื่อเน้นคนเท่านั้นเองนะครับผมพอได้แล้วผมเห็นตรงหัวตรงนี้มันไม่ค่อย smooth โค้งเท่าไหร่นะครับ ผมกด V เพื่ออะไรเพื่อเป็น select selection tool นะครับกด V คลิกมานะครับแล้วผมไปกดตรงรูปดินสอเนี่ยกดค้างไว้กด smooth tool นะแล้วผมมาระบายนี่มันจะเนียนโค้งมากขึ้นนะครับระบายตรงนี้เนียนโค้งมากขึ้นนะครับผม อ่า อ่า จริงๆแล้ว เราไม่ควรที่จะยกปากกาเลยด้วยซ้ำไม่งั้นมันจะเป็นต่อแบบเนี้ยมันจะเป็นเส้นต่อแบบเนี้ยนะครับ อ่าแล้วก็ต้องมาจับต่อกันเองให้มันเนียนนะครับผม อ่าโอเคพอได้ละเนี่ยไม่ควรยกปากกาเลยนะหรือจริงๆถ้าจะให้เป็นความเท่ไปอีกแบบหนึ่ง นะครับเน้นเป็นทรงผม เอออะไรแบบนี้ก็ได้ นะครับ หรือว่าจะวาด เป็นแบบ question mark อะไรอย่างเงี้ยต่อมาก็ได้นะเออนะครับ แล้วก็เพิ่มความ smooth หน่อย นะถ้าเราจะได้ question mark แบบกลมๆสวยๆนี่อะไรอย่างเงี้ยนะครับผม อ่า ตรงนี้เห็นมันยึกยือใช่ไหมก็กลับไป V เหมือนเดิมคลิกแล้วก็กลับไป Smooth Tool เหมือนเดิมสมมติถ้าใครไม่เจอ Smooth Tool นะครับมันจะขึ้นอันแรกเป็น Pen Tool กดค้างไว้แล้วก็มาเลือกอันที่สองเป็น Smooth Tool นะครับระบายระบายระบายลงไปอย่างนี้ Smooth ให้เราแล้วนะครับ อ่ะจากนั้นทำยังไงต่อ ถ้าพอใจกับเส้นขอบสีดำก็จบถ้ายังไม่พอใจก็ เพิ่มสีหรือว่าเปลี่ยนสีนะครับแต่ในที่นี้ผมขอเพิ่มสีแล้วกันเป็นสีขาวให้มัน กว้างขึ้นมาหน่อยนะครับจากขอบดำนะ อ่ะ กดสองอันพร้อมกัน มีสามเส้นเนี่ยเออกดชิปนะครับแล้วก็กดไล่ไล่ไล่ว่าทั้งหมดไอ้ขอบรอบตัวเราอ่ะมันเป็น กี่เส้นนะครับบางคนอาจจะวาดเส้นเดียวเลยก็ไม่ต้องกดชิปจากนั้นนะครับก็เลือก Object Tool เลือก Expand Appearance นะครับมันจากที่เป็นสโตรกอยู่มันก็จะกลายเป็นเวกเตอร์อ่าถ้าใครงงตรงนี้ ติดตามช่องผมไว้เดี๋ยวผมอธิบายเพิ่มเติมให้สำหรับมือใหม่ที่ต้องการเรียนรู้ Illustrator Photoshop After Effects Premiere Pro มีสอนหมดเลยรวมถึงโปรแกรม Maya ที่เป็น ทรี ดี ด้วยนะครับผมนะ ตอนนี้สำหรับเวอร์ชันคนขี้เกียจผมจะสอนแบบเร็วๆไปก่อนนะ โอเค มา จากนั้นนะครับ จากนั้นผมจะทำขอบให้เป็นสีขาวเพิ่มขึ้นนะครับ ทำยังไง ผมก็กดตรงนี้เลยที่เป็น stroke อ่ากดสีขาวเพิ่มขึ้นมา ไปเพิ่ม stroke weight ตรงนี้ข้างบนนะครับผม มาตรงนี้เลือก align stroke to outside นะครับ นี่ก็จะเป็นแบบนี้นั่นเองนะครับผม อ่ะ อันนี้ อันนี้ไม่ติดนี่หว่า อันนี้ไม่ติด อ่า เลือก เห็นไหม เลือกเป็นสีขาวแล้ว แล้วก็มาเพิ่มความหนานะครับ align stroke to outside นี่ได้แล้วนะครับผม อืม เนี่ย อะไรประมาณนี้นะครับ อ่า ก็จะได้เป็นรูปคนมาแล้ว มาแล้วนะ จากนั้นสุดท้ายคือตัวหนังสือนะครับ ก็ให้ตั้งชื่อรอไว้เลยว่าคลิปนี้จะเป็นคลิปเกี่ยวกับอะไรนะครับ ของผม ผมตั้งชื่อเป็นตัวอย่างเอาไว้แล้ว ของผมเป็นคลิปที่เกี่ยวกับไอเดียการลงทุนในยุคโควิด สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ ผมก็ใส่คำว่าไอเดีย อ่า แต่เห็นไหมตัวหนังสือมันโคตรเล็กเลย เออ คุมไว้นะครับ แล้วก็ไปเพิ่ม เพิ่มไซส์ตรงนี้ได้นะครับ แล้วก็ไปเปลี่ยนฟอนต์ ฟอนต์ที่แนะนำนะครับ โหลดได้ฟรี search คำว่า Cloud Font Free Download นะครับใน Google นะ C L O U D นะครับ มาละ เลือกเป็น Cloud Soft Bold แล้วกัน อ่า ไอเดีย ลงทุนในยุคโควิด สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ คุม แล้วก็ยังไงต่อ มาเลือก Align Center ตรงนี้นะครับผม จากนั้นปรับเอียงๆซะหน่อยสิ ให้มันเข้ากับตัวหลอดไฟ หลอดไฟเราเอียงใช่ไหม อืม กดขยาย ขยายยังไงให้อัตราส่วนยังคงเดิม กดชิปไปด้วยครับผม กดชิปนะครับ แล้วก็ขยายนั่นเอง จากนั้นนะครับ อยากจะเปลี่ยนตัวหนังสือให้มันเป็นเวกเตอร์ กด Control Shift O นะครับ เป็นเวกเตอร์แล้วอย่างนี้นั่นเอง จากนั้นขอปิดอันนี้ก่อน อืม เปลี่ยนตัวหนังสือเป็นสีออกเหลืองๆหน่อย แล้วก็เดี๋ยวค่อยใส่ขอบเป็นสีดำนะครับ เพื่อความเก๋ๆนะ ส่วนเปลี่ยนตัวหนังสือเป็นสีเหลืองนะครับ กดตรงนี้ตรง fill นะครับ ให้มันอยู่ข้างบนนะ ไม่ใช่ stroke อยู่ข้างบนนะครับ กด fill อยู่ข้างบน แล้วก็ไปเลือกนี่สีที่มันเข้ากับหลอดไฟเข้ากับ background ซะหน่อยนะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะมาตัดให้มันเข้มขึ้นให้มันอ่านง่ายขึ้นด้วยสีดำก็คือไปใส่ stroke ตรงนี้นั่นเอง นี่ double click ปั๊บนี่นะครับ มาเลือกตรงคำว่า stroke นะครับ มาเลือกตรง align stroke to outside นี่ได้แล้วนะครับ เรียบร้อย ได้เป็นปก YouTube มาเรียบร้อยแล้วนะครับ เสร็จเรียบร้อยง่ายๆนะครับ ปก YouTube เวอร์ชันคนขี้เกียจ สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ เอาไปทำใช้กันได้นะครับ และใน part หน้าจะมีอะไรเกี่ยวกับ graphic design ต่อไป อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนติดตามกันเอาไว้ แล้วพบกันใน อี พี หน้า สวัสดีครับ